ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อมินนะครับ ชื่อนายนิพัฒพลช้างดำ ปัจจุบันนะครับ ประกอบอาชีพโปรแกรมเมอร์ครับผม สำหรับปัจจุบันนะครับ ผมเป็นโปรแกรมเมอร์ ซึ่งงานของผมเนี่ยครับก็ค่อนข้างที่จะเดินทางบ่อยพอสมควรนะครับ เนื่องจากว่าลูกค้านะครับก็อยู่ต่างที่ต่างถิ่นกัน หลักๆนะครับ ผมจะต้องใช้รถนะครับเดินทางค่อนข้างเป็นระยะทางที่ค่อนข้างนานนะครับ ก็ทำให้ผมเนี่ยรู้สึกว่าจริงๆแล้วอาจจะจำเป็นต้องหารถคันใหม่แล้ว แล้วก็ประจวบเหมาะกับการที่ Isuzu ครับเปิดตัวรถรุ่นใหม่ครับ generation ใหม่อย่าง Isuzu MU-X ครับมันเลยทำให้ผมเนี่ยรู้สึกว่ามีความสนใจที่จะเข้ามาทดสอบแล้วก็ลองขับ ซึ่งปรากฏว่าตัวรถเนี่ยตอบโจทย์การใช้งานของผมเป็นอย่างมากครับผม
ครับสวัสดีครับผมชื่อนายสันติจนาถนะครับชื่อเล่นชื่อติ๋ง ปัจจุบันผมก็ทำอาชีพรับเหมากระจกอลูมิเนียมนะครับทำประตูหน้าต่างร้านสมศักดิ์กระจกอลูมิเนียมจะอยู่ขุนทะเลซอย2หลังโรงงานวงบัณฑิตนะครับเข้าทางซอยน้ำซับก็รับเหมาทั่วสุราษฎร์นครกระบี่และก็ชุมพรนะครับ ก็หลังจากที่ได้ทดลองขับนะครับจากที่ขับมาหลายๆรุ่นก็รู้สึกว่าช่วงล่างรุ่นนี้ครับดีมากเลยครับแล้วก็ที่ชอบมากที่สุดก็คือพวงมาลัยครับ พวงมาลัยนิ่มมากแล้วก็มีระบบช่วยบังคับเข้า ในเลนไม่ออกจากเลนอะไรเงี้ย ระบบกล้อง360องศาก็ดีครับผมชอบเลยครับ
ครับผมนายสิทธิโชคทองอยู่อาชีพเกษตรกร รอบเครื่องความแรงเร่งตามเท้ามาเลยครับ ถือว่าเป็นรถที่แรงมากครับช่วงล่างหนึบกว่าเดิมมากเลยครับเกาะถนนได้ดีมากครับการซัดโค้งซัดอะไรพวงมาลัยพอปล่อยแล้วมันดึงกลับมันนิ่มมันให้ตัวมากเลยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่ออนุรุตใจสมครับ ชื่อเล่นชื่อว่าโดม ตอนนี้หลักๆก็ทำสวนครับ ผมว่าอัตราการเร่งเขาดีกว่านะครับ แล้วก็การเข้าโค้งเนี่ยเหมือนจะหนึบกว่าค่อนข้างนิ่งกว่า แล้วก็การเข้าเกียร์ระหว่างเกียร์ต่อเกียร์ครับมันจะค่อนข้าง smooth โช้คผมว่านุ่มครับนุ่มแล้วก็เข้าโค้งเนี่ยค่อนข้างหนึบค่อนข้างโอเค
ชื่อนายไพยันแก้วสารา ชื่อเล่นว่ายัน อาชีพทำสวนยางพารากับปั๊มน้ำมัน ความรู้สึกรุ่นนี้นิ่งกว่ารุ่นนู้นการเข้าโค้งอะไรเสถียรกว่าครับการเกาะถนนเพราะผมเคยใช้พวกระบบแหนบมาก่อนก็ผมว่ามันก็เหมือนกับสี่ประตูใกล้ใกล้เคียงกันนิ่งครับนิ่งครับตอนเข้าโค้งก็นิ่งดีครับ
ครับสำหรับใครที่กำลังจะออกรถนะครับหรือว่ามีแผนนะครับที่จะต้องเดินทางไกลนะครับ อยากให้ลองพิจารณาครับตัว Isuzu MU-X นะครับ 2026 ครับ เนื่องจากว่าตัวรถเนี่ยตอบโจทย์การใช้งานเป็นอย่างดีนะครับ และแน่นอนถ้าท่านใดที่สนใจนะครับ ผมก็ขอเชิญชวนนะครับ ให้เข้ามาร่วมทดสอบกับ Isuzu MU-X ที่สาขาสุราษฎร์ธานีได้ทั้ง 5 สาขาเลยครับผม
ก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆนะครับ มาทดลองขับของ Isuzu ได้นะครับ สามารถทดลองขับได้ทั้ง 5 สาขาเลยสำหรับผมใช้ Isuzu มาก็หลายรุ่น ผมก็ติดใจนะครับ ชอบ
ครับสำหรับใครคนไหนที่กำลังสนใจที่จะออกรถหรือว่าจะมาลองขับกันดูก่อนก็ได้นะครับ สามารถมาลองได้ที่ Isuzu ทั้ง 5 สาขาครับ
ก็ผมว่าคนที่กำลังสนใจรถ SUV นะครับที่ขับนุ่มสบายนะครับ แล้วก็ผมว่าลองไปขับ test drive ที่ศูนย์อีซูซุใกล้บ้านนะครับ ผมว่าตัวนี้ค่อนข้างโอเคสำหรับคนที่มองรถ SUV คันใหม่ดีๆ นุ่มๆสักคันนะครับ ผมว่าคันนี้ก็ตอบโจทย์
เปิดใจมาทดลองดูของอีซูซุเพราะอีซูซุเป็นรถเจ้าถนนอยู่แล้วความนิ่มมันไม่เหมือนยี่ห้ออื่นๆการประหยัดน้ำมันช่วยเรา save ได้เยอะในยุคภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้สามารถมาทดลองขับได้ของสาขาสุราษฎร์ทุกสาขาครับ
ครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจในตัว MU-X 2026 ตัวนี้นะครับต้องบอกว่าตอนนี้ครับทาง Isuzu นะครับมีโปรโมชั่นแล้วก็มีแคมเปญต่างๆมากมายนะครับก็ในส่วนแคมเปญแรกเนี่ยครับก็จะเป็นส่วนลดนะครับถ้าจองตอนนี้เนี่ยรับไปเลยนะครับส่วนลด 5,000 ถึง 10,000 บาท แล้วก็ในส่วนแคมเปญที่2เนี่ยท่านใดนะครับที่เป็นลูกค้าเก่าของ Isuzu นะครับก็จะสามารถรับส่วนลดนะครับมากถึง 60,000 บาทได้เลยนะครับผมครับสำหรับแคมเปญสุดท้ายนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่เป็นลูกค้า Isuzu และซื้อรถกับ Isuzu ไปแล้วนะครับในช่วงนี้นะครับอย่าลืมนะครับสามารถที่จะร่วมรุ้นของรางวัลนะครับมูลค่า 175,000 บาทได้นะครับเป็นบัตรเติมน้ำมันครับผม
MU-X The Next Peak สู่จุดพีคใหม่ของชีวิต
MU-X The Next Peak สู่จุดพีคใหม่ของชีวิต
MU-X The Next Peak จุดพีคใหม่ของชีวิต นุ่มได้ใจผม
MU-X The Max Peak เยี่ยม